ขอเขาตั้ง
กับขาดกอดเล่นบ่
จะเป็น อืม
สาวกุหลาบมาแล้วครับพี่น้องประจำหน้าที่
ทุกคนรับอยู่เย็บเอวนางลาย เย็บลาย
เจ็บแอว ต้องไปหาหมอพาให้ได้
คิดว่าน่าสิบ่แล้ว
ฮะ
คันบ่พาก็บ่แล้วดอก
คันบ่พานี่บ่แล้วแท้ๆครับ
อืม
คันพากับ10 มื้อไปแล้ว
คันพานี่ก็พักโดนอยู่ได้
บ่10 มื้อก็ถอดไหมล่ะ
ก็ได้มีเพชรงานคือเก่าค่ะ
นอนแม่เพชรงานแล้วพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่
ใครอยู่มีโน้ตบุ๊กอยู่ มี MacBook อยู่
บักคำพา
ฮะ
เอฟเฟกต์คือบ่ดัง
บักคำพา
แม่นหยัง บักเพิ่น
อ้าว มาและบ่เสี่ยว
มึงขังกูไว้16 ปีย้อนมึงอยากได้ทรัพย์สินเงินทองของกู
ตูตายไปแล้วสิว่านำอยู่บ่
มึงสิหวงสมบัติอีกสันติ
มึงบ่ต้องเว้าดอกมึงสิขังกูไว้อีกจักปี กูก็บ่บอกมึง ตอนนี้มึงก็แก่เฒ่าแล้ว กูคิดว่าบ่เกิน10 ปีดอก มึงก็สินำกูมามื้อนั้น กูจังสิยองบางมึง <laughs>
อ้าวจังสั้นบ่เสี่ยว <laughs>
จังสั้นบ่เสียวเพิ่น
ลูกกูมึงก็ให้คนมาฆ่าตายย้อนมึงอยากได้สมบัติของกูแห้งแต่มึงลืมไปว่าลูกบุญธรรมกูก็ยังอยู่ มันสิฝังมึงไว้ไว้นี่ละ <laughs>
ตอนนี้มันอยู่ไสล่ะเสี่ยว ลูกโตก็สิบ่ซ้ำลูกเฮานั่นบ่
มึงบ่ต้องมาเว้าดีให้เงินให้คำกูฝังไว้กกยางใหญ่สามต้นนั่น มึงคือบ่ไปขุดเอา
กูบ่ให้มึงดอก
เฮาก็ให้คนเขามาเบิ่งแล้วเด้มันบ่มี มันมีแต่ไหเป่าเสี่ยวเอ้ย
มีแต่ไหเป่าวะติ <laughs>
บอกเฮาซะเสี่ยว เอามาให้เฮาไปเฮ็ดบุญซะ หมอลำจันหอมแม่ดองโตนั่นก็ถามอยู่พ่อก็ดีบ่เสี่ยว
มึงขังกูไว้บ้านดงซ่านย้อนมึงอยากได้ทรัพย์สมบัติกูไปเฮ็ดบุญบ่
ผ่อนเสียงพ่อใหญ่อันนั้นลงได้พ่อใหญ่เพิ่นลง
ฮะ
ให้มันเป็นคือเสียงวิญญาณ เอาจูนให้ยัง
บักคำพา
เสียง อย่าจูนนะอย่าจูน
<laughs>
เสียงพ่อใหญ่เพิ่นบ่ต้องจูนปลดอันบ่ต้องไปจูน
แม่นมึงปล่อยกู กูก็บ่ทันอยากไปไสดอกกูท่าเบิ่งมื้อสุดท้ายของมึงซะก่อน
กูก็บ่ทันอยากไปไสดอก
กูสิไปนั่งอยู่ข้าง
มึงสิไปปล่อยกูยากูก็บ่ไปใจ
ใส่แต่เอฟเฟกต์ใส่แต่ reverb พอ มันเป็น reverb ของ
แสดงว่าพ่อใหญ่เพิ่นนี่เราเหลือแต่มิญญาณต่อฉัน
วิญญาณนะบ่อย่าง
ขังกูไว้บ้านดงซาด
มึงขังกูไว้บ้านหลงซาด
ย้อนมึงอยากได้ทรัพย์สมบัติกูไปเฮ็ดบุญบ่
อ๋อมึงอยากเอา
บักคำพา
สมบัติของกูไปให้บุญสิ <laughs> มึงคิดผิดซะแล้ว
แม่นมึงปล่อยกู กูก็บ่ทันอยากไปไสดอก กูท่าเบิ่งมื้อสุดท้ายของมึงซะก่อน กูสิไปนั่งอยู่ข้างมึง
กูถาเบิ่งมือสุดท้ายของมึงซะก่อน
ว่าแต่มึงจะเฝ้าลืมกันเท่านั้นละไผสิทนกลัวกัน บักคำพา
ไผสิทนกว่ากันบักคำพา
เฮาซะเสี่ยวเอ้ย
คำเว้าคำจาของตูนี่
พอเถอะพอเถอะเถิด
ใจเย็นคัก ผิดถูกชั่วดีนี่ มึงบ่ทันได้ฮู้จักตัวสั่นบ่สมกับที่คนนับถือลือหามึง มึงบ่ต้องมาเว้ากับกูให้ยากดอก เขาถอดลักเสออกได้มื้อใด กูสิมารับวิญญาณมึงมื้อนั้นละ
โอ้ แล้วสั่น
มามาเสี่ยวมา เขามาบ้านดงซาดหาเฮาแน่ เฮาคิดฮอดตูแฮงตัวเสี่ยว <laughs>
อืม บ่ต้องจ้างเพิ่นยาก
คือทอดมันบ่ บ่ต้องห่วงดอก
เออมันมีคาถาอยู่ เป่าสามเทื่อ
อ่ะพอสามเทื่อซะก่อน
บักคำพา
พวง พวง เพียง
อืม ลองจบมันหนุ่มลูก เขาไปแค่ไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ โอ้ยค่อยปวดคอปวด้
โอ
เอาไม่เอาแห้ง
เดี๋ยว
โอเคบอกแห้งไหมจะบอกค่อยไหมมั่วไปรถ
โอมนะโมกสังตมันเนกมโนราสกนิสมาอิโมกิเลมานะ อิโมมานะมิโมสกเลโมนมาจิกิเอตโมมานิกิเตมาสโกโบ โอมเพียง เพียง เพียง
ลองดูเนาะ มันก็จะหัวเลย
โอ้ เจอคาถาเข้าไปแล้วเป็นจังได
ขออากาศซะก่อนเกี่ยวกับเบื้องหลังบ่ใช่
เจอคาถาเข้าไปแล้วเป็นจังได
เบื้องหลัง เบื้องหลังคาถาอันน่ากลัว
ปลุกวิญญาณพ่อใหญ่เพลินขึ้นมาคุยกันจักหน่อย
โอ้ได้ตัวพอทำเพลง
เอาดนตรีใส่เนาะ
เพียง เพียง
เสียงหัวเลย
เสียงหัวใส่นะบ่ เพียง เสียงหัวผีผู้หญิงผีผู้หญิงก็มาเหรอ
เอาให้มันจะอยากหัวเนาะ
ไม่ภาษาความบ่ได้นั่น
แม่นบ่
เป็นท่องพระทีบ่ได้เด้
เนี่ยจะแบบนั้นออกมาแล้วแม่น่ะ
ภาษาความบ่ได้ท่องพระทีบ่ได้เด้ โพโวมาเลยเด้
เพียง เพียง เพียง
โอ้ยแต่ขี้เกียจ
ดอกสุดยอดเลย
ดู
เอามา
นี่สิดู แต่ขี้เกียจ
มันคาถาที่คนอยู่ไกลว่าได้หงายหลังมันเลย จากน้ำลายจะขี้กระเทอะ
โอมเพียง
เสียงตัวทอง
บักคำพา
สร้าง
อ้าว มาละบ่เสี่ยวเอ้ย
คำบ้า
พ้อกันอีกคือเก่านั่นล่ะ
อ้าว
เสี่ยวเอ้ย พ้อกันอีกคือเก่านั่นล่ะ
มาเนี่ยก็
พ่อก็อยู่คือเก่าล่ะ
อ้าว มาละบ่เสี่ยวเอ้ย พ้อกันอีกคือเก่าหั่นล่ะ บ่ได้ไปไสจอบมาเอาสมบัติอย่างเดียว
เวียกบ่การงานบ่สั่ง
เวียกนี่ละเวียกของข่อย
อ้าวสมบัติผู้อื่น
ถ้าเอาสมบัติโตนั่นล่ะ
อ้าว มาละบ่เสี่ยวเอ้ย พ้อกันอีกคือเก่าหั่นล่ะ
มึงขังกูไว้16 ปีย้อนมึงอยากได้ทรัพย์สินเงินทองของกู
ตูตายไปแล้ว ตูสิมาเฝ้าไว้เฮ็ดหยัง เอามาให้เฮาไปทำบุญนี่บ่ดีกว่าบ่
อืม
โตตายไปแล้ว โตสิเอาไปนำเฮ็ดหยัง
เอาแมน ฟังไหม
<laughs>
ตูตายไปแล้ว ตูสิมาเฝ้าไว้เฮ็ดหยัง
โอ้เฝ้าไว้
เอาไม่เฮาทำบุญเอาว่าเฮาไปทำบุญ
สิบ่ดีกว่าติ โตตายไปแล้ว โตสิมาเฝ้าไว้เฮ็ดหยัง เอามาให้เฮาทำบุญพี่สิบ่ดีกว่าติ
ว่าให้เฮาเฮ็ดบุญหาตัวสิบ่ดีกว่าตี
เอาให้เฮามาเฮ็ดบุญ
เอามาให้เฮา
<coughs> เอามาให้เฮาเฮ็ดบุญให้โตพี่สิบ่ดีกว่า
หาตัวหาตัว
หาเนาะ
เอามาให้เฮาเฮ็ดบุญหาตัว มันสิบ่ดีกว่าบ่ดีกว่า
ดี
เอามาให้เฮาเฮ็ดบุญหาโตพี่ มันสิบ่ดีกว่าติ
มันสิบ่ดีกว่าบ่ มันมีตีสองตีเลย
<coughs> แม่นบ่
อืม
เอามาให้เฮาเฮ็ดบุญหาโตพี่ มันสิบ่ดีกว่าบ่
มันเป็นตัวเงินผี
เพิ่นเอ้ยเพิ่น
ก็เห็นแต่ผีหลอกคน อันนี้คนหลอกเงินผี
อันนี้คนมาตัวเอาเงินผีครับ ขนาดอยู่ในปาก เขาก็ยังไปเขี่ยเอา นับภาษาอะไรกับที่ฝังไว้ยังในไหเก็บไว้ได้ปีได้ มันต้องเอามาใส่อย่าเอาไปทิ่มไว้ให้เบิดประโยชน์
เอาไปฟังไว้ก็บ่มีประโยชน์หยัง
โตตายไปแล้ว โตสิมาเฝ้าไว้เฮ็ดหยัง เอามา เอามาให้เฮาพี่เพิ่นเอ้ย
โอ้
โตตายไปแล้ว โตตายไปแล้วโตสิมาเฝ้าไว้เฮ็ดหยัง เอามาให้เฮาเฮ็ดบุญหาโตพี่มันสิบ่ดีกว่าบ่
ลูกเต้าโตก็ตายไปหมดซุคนละแหม ยังแต่ลูกบุญธรรมเขาสิว่านำอยู่บ่
ลูกเต้าเขาก็ตายไปหมดทุกคนแล้ว
ลูกเต้าโตเขาก็ตายไปเบิดสุคนแล้ว ยังแต่ลูกบุญธรรมเขาสิว่านำโตอยู่บ่
เขาสิเฮ็ดบุญหาโตอยู่บ่
เขาสิเฮ็ดบุญหาโตอยู่บ่
เออนั่นล่ะเท่านั้นล่ะ
คิดเบิ่งดีๆ <coughs> เฮาพี่ผู้สิเฮ็ดให้โตนั้น <laughs> ตัวผี <laughs> ก็สั่งก็ว่าให้ได้ เพื่อนรัก
ผีก็นักเลงผีก็แน่นอนดีผีก็ได้
ผีกับผีนักเลงครับ นายห้อยเพิ่นนายห้อย เพิ่น ผู้ฆ่างัวฆ่าควาย มีวิชาในด้านป้องกันตัว
กลัวบ่ ลูกเต้าโตเขาก็ตายไปเบิดสุคนแล้ว ยังแต่ลูก
แต่ว่าอย่าลืมประเด็นที่ว่าอัน พระธรรมเขียวบอกว่า พ่อใหญ่เพิ่นนี่สอนมนต์แปลงร่างให้บักจืดเด้
อืม
บักอ้ายเด้อ พ่อใหญ่พระธรรมเขียวบอกไป
โอ้
คำ
บ่ธรรมดาเด้
เขาสิเฮ็ดบุญหาโตอยู่บ่
มึงบ่ต้องเว้าดอก มึงสิขังกูไว้อีกจักปี กูก็บ่บอกมึง ตอนนี้มึงก็แก่เฒ่า
อ้าวจังสั้นบ่เสี่ยว
อ๋อเป็นสมเสียว
อ้าวจังสั้นบ่เสียว
เอา
ทุย
ตั้งหัวเราะเยาะกัน
โอ้ยเฮาก็บ่เมื่อยดอกนำการนำเอาเงินนี่
งามบอกเงิน
<laughs>
ต้องไปถามเจ้พาเด้อ
ปางมึง
อ้าวจังสั้นบ่เสียว
ลูกกูมึงก็ให้คนมาฆ่าตายย้อนมึงอยากได้สมบัติของกูแห้ง ละ
ลูกเดี๋ยวนะ ลูกกูมึงไก่คนมาขาย้อนมึงอยากได้สมบัติของกู มีแห้งได้แห้งเป็นภาษาใหม่
ของกูแห้งแต่
ตอนนี้มันอยู่ไสล่ะเสี่ยว ลูกโตก็สิบ่ซ้ำลูกเฮานั่นบ่
ตอนนี้มันอยู่ไสล่ะเสียว ลูกโตก็สิบ่ซ้ำลูกเฮานั่นบ่ ลูกของเพื่อนเฮาดูแลได้ เอาเงินมาให้เฮานี่ จึงไปคุ้มเอาเงินกุบอยู่ เขาจนหูว่ามันตัวเอาล่อเอาสมบัติเขาแล้วก็ยังบ่ยอมอยู่หรอกแต่
ตอนนี้มันอยู่ไสล่ะเสียว
ทางนั้นก็บ่ยอมใจอ่อนคือกัน
ลูกโตก็สิบ่ซ้ำลูกเฮานั่นบ่
ตัดเสียงหัวออกเลย
มึงบ่ต้องมาเว้าดี ให้เงินให้คำกูฝังไว้กกยางใหญ่สามต้นนั่น มึงคือบ่ไปขุดเอา
เฮาก็ให้คนเขามาเบิ่งแล้วเด้มันบ่มี มันมีแต่ไหเป่าเสี่ยวเอ้ย
เฮาให้คนเขามาเบิ่งแล้วมันบ่มี
เฮาให้คนเขามาเบิ่งแล้ว มันบ่มี มันมีแต่ไหเป่าเสียวเอ้ย บ่แม่นว่าบ่มาหาดิเดี๋ยวนี้ <laughs> มาหาเบิ่งเบิดแล้ว <laughs> คุ้มเอาจนได้ อันนั้นก็บ่ยอมให้คือกัน อ้าย โตคือเว้ายากแท้เพิ่นยามใดโตสิได้ บุญไปเกิดใหม่ล่ะ
ขุดเอา
เฮาให้คนเขามาเบิ่งแล้ว มันบ่มี มันมีแต่ไหเป่าเสี่ยวเอ้ย
นี่แต่ไหเป่าวะติ
<laughs> มายัง
บอกเขาซะเสี่ยว เอามาให้เฮาไปเฮ็ดบุญซะ
บอกเขา
บอกเฮาซะสิ
บอกเฮาซะเสี่ยว ให้เฮาเอาไปเฮ็ดบุญซะ โอ้เว้ายากเว้ยเสี่ยวนี่มาแต่ละปีก็คือเก่าแต่ละเดือนก็คือเก่า
เริ่มเบื่อเลยเด้อเสี่ยวนี่เลยติ
เริ่มเบื่อแล้วเริ่มสิใส่วีซ่าเผาวิญญาณใส่แล้วเดี๋ยวนี้
กูรำคาญเลย
คันบ่ห่วงนำสมบัติกูเผาวิญญาณมึงแล้ว
บอกเฮาซะเสี่ยว ให้เฮาเอาไปเฮ็ดบุญซะ
หมอลำจันหอมแม่ดองตูนั่นก็ถามอยู่พ้อกันยามไหนเราก็มีแต่ถามว่า พ่อดองเราบอกบ่
หมอลำจันหอมแม่ดองตัวหั่นแล้วก็ถามอยู่
หาอยู่
หมอลำจันหอมแม่ดองโตนั่นเราก็ถามอยู่
พ้อกันยามใดแล้วก็มีแต่ถามว่าพ่อบ่
พ้อกันยามใดเล่าก็มีแต่ถามว่าโตบอกบ่
อืม
ตัวบอกอยู่บ่
เราบอกบ่บอกอยู่บ่ เราคือนานบอกแท้
เล่าคือนานบอกแท้ ว่าซั่น
ใสนั่น ว่าเราฝังไว้ใสนั่นพ่อบุญเพ่งก็คือกัน
เล่าคือนานบอกแท้ว่าเล่าฝังไว้ไสนั่น พ่อบุญเพ่งก็ถามคือกัน มีแต่ผู้สอบถามเด้มีแต่ผู้อยากได้นำที่เด่นนี่นะ
เขาสิเอาไปเฮ็ดบุญ ให้โต มันบ่ดีบ่เสียว มันบ่ดีบ่เสียว
เขาสิเอาไปเฮ็ดบุญให้โตมันบ่ดีบ่เสียว
เขาสิเอาไปเฮ็ดบุญให้โตมันบ่ดีบ่เสียว เฮาฮู้ไตเบิดนั่นละพวกโตหั่น <laughs>
เขาหูใสเบิดนั่นล่ะพวกโตนั่น บ่ต้องมาทำท่าดีกับเฮาดอก <laughs>
เฮาซะเสียว ให้เฮาเอาไปเฮ็ดบุญซะ หมอลำจันหอมแม่ดองตูนั่นเราก็ถามอยู่ พ้อกันยามใดเล่าก็มีแต่ถามว่าโตบอกบ่ เราคือนานบอกแท้ เราคือนานบอกแท้ ว่าเราฝังไว้ไสนั่น
สอบประโยคสามไหมเนาะประโยคสามมัน กี่ท่าไหนวะ
โตบอกบ่
นี่ละนี่ละ
พ้อกันยามใดเล่าก็มีแต่ถามว่าโตบอกบ่
ว่าเอาอันเอาไหม หมอนั่นจันหอมแม่รองตัวนั้นเราก็นั่นโอ้พ่อกันยามใดเราก็ถาม วนบอกละบ่อยู่สาย นี่ละ
พ้อกันยามใดเล่าก็ถาม เพิ่นบอกละบ่อยู่ไส
นั่นละ
บ่แสดงความจริงใจโดยการขังวิญญาณไว้
เราก็ถามอยู่ พ้อกันยามใดเราก็ถามเพิ่นบอกละบ่อยู่ไส เราคือนานบอกแท้
ขนาดนี้เราบอกไหม เราก็ถามอยู่หัน
ว่า
คือประโยคสองน่ะ
พ้อกันยามใดเราก็ถาม
แม่ดองตูนั่นเราก็ถามอยู่
ฮอดนั่นเอาฮอดนั่น
แม่ดองตูนั่น
เออ
จันหอมแม่ดองตูนั่นพ้อกัน
ลดเกียร์ลง
หอมแม่ดองตู นั่นพ้อกันยามใดเราก็ถามเพิ่นบอกละบ่อยู่ไส เราคือนานบอกแท้ ว่าเราฝังไว้ไสนั่น
อยู่ใส่ออกเลยวะอยู่ใส่เห็นบ่คือ
คือนานบอกแท้ พ้อกันยามใดเราก็ถาม
ต้องไปปลายสุดคน
เพิ่นบอกละบ่
อยู่ใส่
บอกละบ่ บ่ เราคือนานบอกแท้ว่าเราฝังไว้ไสนั่น พอบุญเพ่งก็ถามคือกัน เขาสิเอาไปเฮ็ดบุญให้โต มันบ่ดีบ่เสียว
มึงขังกูไว้บ้านดงซ่าย้อนมึงอยากได้ทรัพย์สมบัติกูไปเฮ็ดบุญบ่ บักคำพา <laughs>
โบผีก็ได้
เสี่ยวเพิ่นเอ้ย เสี่ยวเพิ่นเอ้ย เฮาเที่ยวมาหาโตนี่ก็หลายปีแล้วเสี่ยวเอ้ย
เสี่ยวเพิ่นเอ้ย เสี่ยวเพิ่นเอ้ย เฮาเที่ยวมาหาโตนี่ก็หลายปีแล้ว
เออ ทำไปละ
มันสิมีหลายเอ้ยนะ ก็ยังบ่เซาเที่ยวอยู่เด้
อืมบ่อึดค่าน้ำมันบ่
จนกว่าสิบอกบ่มีค่าน้ำมูกน้ำมันแน่บ่เพี้ยน
เสี่ยวเพิ่นเอ้ย เฮาเที่ยวมาหาโตนี่ก็หลายปีแล้ว
<laughs> น้ำมันเกียน โอ้
เฮาก็บ่ได้ลืมตัวจักเทื่อ
เสียฮอดน้ำมันเกียนเลย
10 กว่าปีมานี่ เฮามาหาตัวทุกศีลเด้
เราก็บ่ได้ลืมตัวจักเทื่อ
เฮาก็บ่ได้ลืมโตจักเทื่อ
10 กว่าปีมานี่
10 กว่าปีมานี่
เฮาก็มาหาตัวทุกศีล
เฮาก็มาหาโตสุศีลอยู่
สู่ศีลมันไปซ้ำกันเลย
บ่ได้เด้ บ่ได้บ่ได้เพราะว่าบ่ได้มาสู่ศีลนะ บางศีลเราก็บ่ได้มาเด้
กว่าปีมานี่
เฮาก็เที่ยวมาหาโตตลอด
เฮามาหาตัวทุกศีลเด้
เฮาก็มาหาตัวเรื่อยอยู่ซะ
<laughs> 10 กว่าปีมานี่ เฮาก็มาหาโตเรื่อยอยู่ โตคือบ่ยอมใจอ่อนจักเทื่อละเพี้ยน
เพี้ยน
<laughs>
<laughs>
ค่าน้ำมูกน้ำมันก็บ่มี เกียนเฮามันก็แห้ง <laughs> โอ้ยเทียนไขอัดกระโบกเผาเกียนเฮาก็ได้ซื้อเอง <laughs> ได้ใส่เทียนไขหันกลืดกลืดกลืด
หลายปีแล้ว เฮาก็บ่ได้ลืมตัวจักเทื่อ10 กว่าปีมานี่10 กว่าปีมานี่ เฮาก็มาหาตัวเรื่อยอยู่
เฮากับแม่จันหอมสิเฮ็ดบุญให้โต ให้เงินให้คำของโตนั่นเอาไปเข้าวัดซะ
เขาก็ไปหอมันนี่ลงเสียงลงยังไง เนาะ
ลบออกแล้วมันซ้ำกันแล้ว
แม่นข้างหน้าจอ
ให้เงินให้คำของโตนั่นเอาไปเข้าวัดซะโตก็สิได้บุญได้ไปผุดไปเกิด
ให้เงินให้คำของตัวนั่นเอาไปเข้าวัดซะตัวก็สิได้บุญ
ให้เงินให้คำของโตนั่น โตก็เอาไป
ก็เอาไปเข้าวัดซะ
โตก็ให้เฮาเอาไปเข้าวัดสา
โอ้
โตก็สิได้บุญ
ได้ไปพูดไปเกิด
ได้ไปผุดไปเกิด <coughs> บ่อยากไปเกิดบ่
ได้ไปผุดไปเกิดบอกเฮาซะเสี่ยวเอ้ย
บอกเฮาสาเสี่ยวเอ้ย เว้าดีๆเด้อกับผี เว้าบ่ดีบ่ได้เด้ แถมยังเป็นฮ้ายกับเจ้าของอีกซั่นตั่ว ต้องอ่อนต้องน้อม สิ่งที่มองบ่เห็นตัวตนนี่ อย่าสิไปเว้าฮ้ายกับเพิ่นเด็ดขาดพี่น้องเอ้ย เว้าฮ้ายก็ได้ฮ้ายคืนแล้ว ไหคำของโตนั่น โตก็เอาไป โตก็เอาให้เฮา โตก็ให้เฮาเอาไปเข้าวัดสา โตก็สิได้บุญ ได้ไปผุดไปเกิด บอกเฮาสาเสี่ยวเอ้ย
บอกเฮาสาเสี่ยวเอ้ย
คำเว้าคำจาของตูนี่ ใจเย็นคัก ผิดถูกชั่วดีนี่ มึงบ่ทันได้ฮู้จักตัวสั่นบ่สมกับที่รักวิญญาณมึงมื้อนั้นละ
โอ้ ตูนี่ก็ยังคือเก่าเนาะเสี่ยวเนาะ
<coughs> โอ้ โตนี่ก็ยังคือเก่าเนาะเสี่ยวเนาะ บ่ยอมเปลี่ยนเลย
ผมเป็นนายฮ้อยเพิ่นอีหลีตัวนี่
คำเว้า
คันตูบ่อยากไปไสมาไสอีหลีมื้อแลงเฮาก็สิเข้าดงซาด
โอ้เป็นนายฮ้อยเพิ่นอีหลีตั่วนี่
สมกับเป็นนายฮ้อยเพิ่นอีหลีตัวนี่ คันโตบ่อยากไปไสมาไสอีหลี มื้อแลงเฮาก็สิเข้าดงซาด
ไปลงคาถาลัก
มาไสอีหลีมื้อเข้าดงซาดไปลงคาถาหลักเสไว้ตอนนั้นแล้วสั่น
ไปลงคาถาหลักเสไว้เท่านั้นแล้วสั่น
อืม
บังคับเอาไว้คือเก่าสั่นแหละล่ะ ผู้อื่นก็เลยเดือดร้อนนำเด้ย้อนโตเด้ คนอื่นเขาบ่ได้ไปผุดไปเกิดก็สิย้อนโตนี่ล่ะ <laughs> ยังมีการคู่แก้มๆอยู่นี่
ลักวิญญาณมึงมื้อนั้นละ
อืม
โอ้ โตนี่ก็ยังคือเก่าเนาะเสี่ยวเนาะ สมกับเป็นนายฮ้อยเพิ่นอีหลีตัวนี่ คันโตบ่อยากไปไสมาไสอีหลี มื้อแลงเฮาก็สิเข้าดงซาด ไปลงคาถาหลักเสไว้เท่านั้นแล้วสั่น
คืนนี้
มามาเสี่ยวมา เขามาบ้านดงซาดหาเฮาแน่เฮาคิดฮอดตู่แฮงตัวเสี่ยว <laughs>
สองยามไก่ขันกกได้เวลาพอดี เฮาสิไปเดี๋ยวนี้ละเสี่ยว <laughs>
สองยามไก่ขันกก ได้เวลาพอดี เฮาก็สิเข้าไปตอนนี้ละเสียว <laughs> พ่อใหญ่เพลินเจอแท้ๆเจ้านักเลงกับใครบัก
ตามแนวเขาว่า
ไปมันไปตามแม่เขาก่อน
แรงนี่ละ
โอ้ ไปก็ไปตามแนวเขาก่อน
สองยามไก่ขันกก
แจ้งว่านั่นจะฝากด้วยมันไปแจ้งกัน
ได้เวลาพอดี
เอาบ่
เฮาก็สิเข้าไปตอนนี้ละเสี่ยว